อย่าลืมติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจอุปกรณ์ตกกุ้งครูเอโทร 0956692971 สวัสดีครับ ผมครูเอเบ็ดตั้ง 100% วันนี้นะครับก็มารีวิวชุดตกที่ผมทำแจกฟรีไปครับ ทุ่นลูกอมครับ ทุ่นลูกอมกับเบ็ดเซเว่นครับ ซึ่งผมทำแจกฟรีไปประมาณ 100 ชุดครับ เรามาดูกันว่าชุดที่ผมทำแจกฟรีไปเนี่ย มันใช้งานกันยังไง เรามาลองดูกันครับ วันนี้ผมจะได้กุ้งเยอะแค่ไหน ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการวัดระดับน้ำนะครับ วัดระดับน้ำ การวัดระดับน้ำทุ่นลูกอมนี้นะครับ ให้ stopper ตัวล่างนะครับ หรือตูดทุ่นตัวนี้นะครับ แตะที่ผิวน้ำ พอเราทิ้งลงไปตัวแรก โอ้โห มีอาการเลยครับ วิ่งเข้าออกอย่างนี้นะครับ พอลังให้สายตึงก็กระตุกเลยครับ นี่นะครับ ชุดแจกฟรี ทุ่นลูกอมนะครับ แล้วก็เบ็ดเซเว่นครับ เข้าเต็มปากครับ ตัวแรกครับ แจกฟรีไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับ เรามาดูกันเลย ตัวนี้เล่นออกครับ เล่นบริเวณกลางออก สังเกตดูว่าผมจะทำสายจากบริเวณน้ำถึงปลายคันสั้นๆนะครับ ถ้าเราทำสายสั้นๆประมาณ 50 เซนหรือประมาณ 50-60 เซนเนี่ย จากผิวน้ำถึงปลายคันเราจะสามารถ control ตัวทุ่นได้นะครับ control ตำแหน่งของเบ็ดเราได้ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมลังตัวทุ่นไว้ให้มันอยู่ใกล้ๆบริเวณออกนะครับ เพราะว่ากุ้งเนี่ยมันต้องการออกซิเจนสูงนะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆจมไปแล้วลากออกไปแล้ว จมไปแล้วนะครับ ค่อยๆหลุดเฟรมลงไปนะครับ หลุดเฟรมออกไปแล้ว เราสังเกตดูตัวนี้ดีนะครับ มันลากมาออกอีกตัวหนึ่งครับ แต่มันก็ยังเล่นต่อครับ เห็นไหมครับ ลากไปอีกแล้วครับ อันนี้คืออาการลากครับ ผมลังไว้ครับ ลังไว้ ลังไว้ ล้างไว้นะครับล้างไว้จะหลุดเฟรมอีกแล้ว ขยับกล้องมา ออกตัวที่3ตอนนี้มันไม่มีคนครับเราก็ปล่อยให้มันลากไปครับ พอลากไปครับลากไป จมค้างอย่างนี้ล้างไว้ปลายคันงอกระตุกเรียบร้อยครับเต็มปากครับ อันนี้คือเราใจเย็นครับใจเย็นได้ครับเพราะว่าไม่มีคนที่มานั่งอยู่ข้างๆตอนนี้ ตัวนี้นะครับเราก็ดูครับนี่ครับจมค้างไปแล้วครับ ลากไปกลางบ่อครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับนี่ก็คือทุ่นลูกอมนะครับชุดที่ผมแจกฟรีชุดนี้ผมจะทำขายสัก60 บาทพอนะครับใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับ ใช้งานได้ดีมากแล้วก็มันเบาครับนี่ก็เต็มปากครับมันเบาแล้วก็ชุดลูกอมเนี่ยทุ่นมันเล็กครับทำให้เรา ยกตอนที่ออกพัดเนี่ย มันไม่ทำให้กุ้งระแวงนะครับ นี่ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับก็คือผมเล่นวนออกนี่นะครับเร่งภาพให้มันเร็วๆก็คือผมทิ้งไว้บริเวณขอบออกด้านนอกนะครับโดยใช้แรงของออกเนี่ย พัดตำแหน่งให้เบ็ดของเราเคลื่อนที่ไปเรื่อยเพื่อหาตัวกุ้งครับ พอไม่เห็นผมก็เปลี่ยนมาที่บริเวณกลางออกเหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมชอบเล่นออกมากๆนะครับเบ็ดที่ผมออกแบบมาเห็นไหมครับค่อยๆชั่งน้ำหนักดูพอมีน้ำหนักสายตึงอย่างนี้ก็กระตุกเลยครับ เห็นไหมครับนี่คือข้อดีของทุ่นลูกอมครับผมค่อยๆโยกเบ็ดค่อยๆโยกเบ็ดขึ้นมานะครับ ค่อยๆเคลื่อนตัวเบ็ดขึ้นมาทุ่นมันเล็กครับพอผมเคลื่อนทุ่นขึ้นมา เคลื่อนเบ็ดขึ้นมา มันก็ไม่ทำให้ทุ่นเราเคลื่อนที่ไปไหนครับ เพราะทุ่นมันเล็กออกไม่สามารถพัดไปได้ครับ อันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่คือประโยชน์ของทุ่นลูกอมนะครับ ก็เห็นไหมครับเต็มปากครับเต็มปาก อันนี้ ลากไปอีกแล้วจมค้างจมค้างอย่างนี้ดูปลายคันปลายคันงอสับสวนครับ สูตรครูเอครับ โอ้โหวันนี้สับมันมากครับไม่ค่อยหลุดครับเพราะว่าเต็มปากครับกุ้งตัวเล็กกินเต็มปากวัดสนุกครับแล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งครับเต็มปากอีกแล้ว โอ้ถึงกับพากไม่ทันเลยตัวนี้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วจะหลุดเฟรมแล้วหลุดเฟรมไปแล้ว พออย่างนี้เราก็ล้างไว้ครับแล้วพอเอ็นตึงเราก็สับครับปลายคันงอเมื่อกี้พลาดไปนะครับ เราสับ ปลายคันตึงนะครับแล้วเราก็สับดีกว่าเราไม่ได้สับนะครับถ้าปล่อยให้มันลากไปแล้วมันหลุดไปเลยไม่ได้สับ เรา หาโอกาสสับดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจมค้างครับจมค้างเล่นกลางออกจมค้างสายเอ็นตึงตวัดนิดเดียวครับ โหกินดีมากครับกุ้งวันนี้ วัด10กว่าครั้งหลุดไปครั้งเดียวครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับชุดลูกอมครับผมขายให้ชุดละ60 บาทครับค่าส่ง40 บาท อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปของครูเอ สนใจสินค้าโทร 0956692971 สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ